ครับวัวน้อยตัวนี้นะครับมีอาการ ยืนซึมแต่เมื่อวานนะครับก็สังเกตว่าเฮ้ยมันเป็นไรนะครับ ปรากฏว่าเมื่อเช้านี้ ลุกก็ไม่ขึ้นนะครับพอลุกแล้วก็ขากระเพกกระเพกกระเพก สันนิษฐานหรือว่า ดูแล้วน่าจะเป็นไข้ขาแข็งนะครับเพราะว่าที่คอกก็เคยเป็นอยู่นะครับ อันนี้ก็ใช้การรักษานะครับฉีดไปสองตัวยาแล้วครับเหลืออีกตัวยาหนึ่งก็คือ เป็นยาบำรุงร่างกายนะครับ เนาะ ก็คือเดี๋ยวเรามาดูกันอีกว่าอีกสองชั่วโมงเนี่ยเขาจะ สองสามชั่วโมงสามารถเดินได้ดีหรือไม่นะครับก็เดินขากระเพกกระเพกนะครับช่วงฤดูฝนอย่างนี้นะครับ ให้เราหมั่นดูแล วัวของเรานะครับถ้า รักษาไม่เป็นแล้วก็ เรียกหมอนะครับ ฉีดตรงกล้ามเนื้อนะครับตรงนี้นะครับ ตรงกล้ามเนื้อจับดูก่อนก็ได้ครับ เปลี่ยนฝั่งนะครับเปลี่ยนฝั่ง ฝั่งนู้นอันตรายนี่เปลี่ยนฝั่ง เข้ามาฝั่งนี้ตรงนี้นะครับ บริเวณนี้นะครับจับไว้จับดูนะครับ เรียบร้อยครับ แล้วฉีดให้ว่องไวรวดเร็วนะครับเพราะว่าป้องกันวัว เขาเจ็บนะครับ ก็สำหรับสองตัวยาที่ผมฉีดนะครับก็มี ไดโคฟีนิกนะครับกับ โนวาเพนสเต็ปนะครับ ก็สองตัวยานี้ครับ ฉีด แล้วก็สามารถ เดินได้เลยครับมาหลังจาก สี่ห้า ชั่วโมงก็เริ่มเดินได้แล้วก็ ผมฉีดแค่วันเดียวนะครับ ก็หายเลยครับ พาทุกท่านนะครับมาดู การติดตามวัว ที่เป็น โรคไข้ขาแข็งนะครับ เมื่อเช้านี่วัวตัวนี้ซึมมากครับแล้วก็ เดินกระเพกกระเพกอ่ะ เรามาดูตอนเย็นอาการเขาดีขึ้นหรือยังนะครับ นะคือรักษาเองนะครับ เราก็ไปศึกษามาจาก สัตวแพทย์นะครับที่เขาให้ความรู้ใน YouTube เนาะอ่ะ มาดูซิความจริงมันต้องฉีด สองถึงสาม วันนะครับ อ่ะพรุ่งนี้ก็ฉีดอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะ มาเดินดิ เป็นไงบ้าง โหดีขึ้นเลยครับ ดีขึ้นมากเลยครับ ตอนเช้านี้เดินไม่ได้นะครับ อันนี้เดินได้แล้วก็กินกินหญ้าได้แล้วครับเป็นสัญญาณที่ดีนะครับนะ สำหรับใครมี วัวที่มีอาการแบบนี้ครับ เดินได้อย่างดีเลยนะครับ แล้วก็กินหญ้าได้ครับสัญญาณที่ดีก็คือ กินหญ้าได้นะ ปกติถ้าวัวยังอาการไม่ดีก็คือซึมเหมือนเดิมนะครับ นี่อ่าวิ่งได้แล้วโอเคครับ ถ้าให้ดีพรุ่งนี้ฉีดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฉีดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะหายนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับในการเลี้ยงวัวนะครับถ้าเราเรียนรู้นะครับ ก็ฝากบรรยากาศเย็นๆไว้เพียงแค่นี้ครับ